จีนเล็งเปิดตลาด NFT หนึ่ง มกราคมนี้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันอยู่ทุกวันฮะ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทย รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งมาลงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็วันสิ้นปีแล้วนะฮะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะ สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ ใครที่ ไม่ได้ทำอะไรในปีนี้ไป หรือว่าทำอะไรผิดพลั้งพลาดไปก็ ถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ ทิ้งมันไปกับปีเก่า แล้วก็เดี๋ยวรอเริ่มต้นกันใหม่ในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณที่ติดตาม Cryptotalk กันมาตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะฮะ นี่ก็ใกล้จะครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะ ต้นปีหน้าก็ หนึ่ง ปีพอดีฮะของ Cryptotalk นะครับผม ก็วันนี้มีข่าวๆครับเกี่ยวกับ NFT ฮะมาฝากกันด้วยนะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ประเทศจีนนะครับ ที่ตอนแรกก็มีการแบนนะเกี่ยวกับ Cryptocurrency แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ จีนครับเริ่มผ่อนปลนการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลฮะ เล็งเปิดตัวตลาด NFT ใหม่นะวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้นะครับผม ก็ตั้งแต่มีการห้าม Cryptocurrency ในประเทศจีนครับ เรื่องของ NFT ก็กลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายฮะในทันทีเลยนะ แต่ว่าในเวลาต่อมาจีนก็ได้เปิดเผยถึงแผนการที่จะเปิดตัวตลาด NFT แห่งแรกในประเทศครับ โดยจะกลายเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของจีนครับที่พร้อมเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง มกราคมนะฮะในงานอีเวนท์ที่กรุงปักกิ่งครับผม ตามรายงานครับแพลตฟอร์มดังกล่าวจะสร้างขึ้นบนบล็อกเชนที่ไม่เหมือนใครนะฮะได้แก่เอ่อ China Cultural Protection Chain ครับ โดยอยู่ภายใต้การดำเนินการโดย China Daily นะฮะ China Technology Exchange Art Exhibition China แล้วก็ Huban Digital ครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งรักทั้งชังกับสกุลเงินดิจิทัลครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจีนในปัจจุบันจะเปิดรับ NFT มากขึ้นครับ แม้ว่ารัฐบาลจะไม่สนับสนุนให้ใช้ NFT เป็นสินทรัพย์เก็งกำไรก็ตามนะครับ ตลาด NFT ของรัฐจะช่วยควบคุมและหลีกเลี่ยงการเก็งกำไรที่มากเกินไปในตลาดรอง NFT นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ดำเนินการเพื่อควบคุมทรัพย์สินและแยกความแตกต่างจากสิ่งที่หากได้จากที่อื่น ที่ผ่านมาประเทศนะฮะสนับสนุนการใช้คำว่าของสะสมดิจิทัลมากกว่า NFT ครับ เหตุนี้ทำให้ Ant Group แล้วก็ Tencent ครับ เปลี่ยนคำอ้างอิงจากการเขียนว่า NFT เป็นของสะสมดิจิทัลครับ แทบทั้งหมดเลยนะในเดือนตุลาคมครับ นอกจากนี้ของสะสมยังสามารถสร้างได้เฉพาะบนบล็อกเชนที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้นนะฮะทั้งนี้เนี่ย NFT ในประเทศจีนจะสามารถซื้อขายได้ด้วยเงิน fiat เท่านั้นครับ แม้ว่า จะเป็นเช่นนี้นะ แต่ว่านักลงทุนชาวจีนก็ยังคงนิยม NFT อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ รัฐบาลจีนคาดว่าอุตสาหกรรม NFT จะเติบโตขึ้นกว่า หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นเงินมากกว่า สี่ สี่จุดแปดแปดสอง พันล้านดอลลาร์นะฮะภายในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ขณะเดียวกันฮะศาลหางโจวครับใช้กฎหมายทรัพย์สินกับ NFT เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยศาลตัดสินว่า NFT เป็นทรัพย์สินดิจิทัลครับที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย แม้จะยอมรับว่ากฎหมายของจีนนั้นไม่ได้เจาะจงเกี่ยวกับคุณลักษณะทางกฎหมายของ Collection Digital NFT แต่ก็ยืนยันว่าทรัพย์สินควรรับการคุ้มครองตามกฎหมายครับ อย่างไรก็ตามครับ ศาลระบุว่าของสะสมเนี่ยมีลักษณะวัตถุของสิทธิในทรัพย์สิน เช่น มูลค่าความขาดแคลน การควบคุมและความสามารถในการซื้อขาย ทำให้สิ่งนี้กลายเป็นทรัพย์สินดิจิทัลไปโดยปริยายนะครับ ก็พี่จีนก็คงต้องพยายามควบคุมเช่นเดิมนะฮะ คือสร้าง NFT ได้แต่ก็เรียกเป็นของสะสม แถมต้องสร้างในเชนที่จีนควบคุมได้อีก เออ มัน แปลกดีนะ แต่เขาก็ทำของเขาแบบนั้นแหละนะฮะ นะ ยังไงก็ยังนิยม NFT เหมือนเดิม แต่มันมันจะเป็นสากลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าที่น่าคือเขาทำขึ้นมาละ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดตัวหนึ่งมกราคมนี้นะ โดยประมาณนะครับ เอ่อ ยังไงก็อยู่ใต้การควบคุมของของทางรัฐของจีนอยู่ดีนะ เป็นว่าถือเป็นข่าวข่าวอัปเดตรอบโลกก็แล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับ ทิ้งท้ายกันปีนี้ด้วยนะฮะ ก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ แล้วไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้เพื่อนๆด้วยนะครับ คุณสามารถ support กันได้นะฮะโดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member เป็นรายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan นะครับ แล้วก็ถ้าจะโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet แอดเดรส แล้วก็โอนได้เลยนะครับผมขอบคุณที่ตามกันมาตลอดปีนี้นะครับ ยังไงคุณยังสามารถติดตามกันต่อได้ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ รับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ดีๆแน่นอนนะ ใครเคยกดแล้วอย่ากดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ดู Cryptotalk ขอบคุณที่มาคอมเมนต์ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์นะครับ ก็สิ้นปีแล้วขอให้ทุกอย่างที่มันไม่ดีนะ จบไปภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเริ่มต้นกันใหม่นะในทุกๆสิ่งขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอให้ตลาดคริปโตกลับมาเขียวขจีเหมือนเดิมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น และขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอสิ่งดีในปีหน้าด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม ครับ สวัสดีครับ